อันนี้นะอ้าวเฮียอันนี้ครับตอนนี้มันก็เขาเรียกอะไรมันจะไม่ค่อยมีท่าโจมตีท่าโจมตีมันก็แบบ ทำ damage แบบนี้แบบนี้นะครับมันก็ทำอะไรบ้าพอเขาแตกของมันไปนะครับ เราก็จัดการมันอีกแล้วนะครับ ฟันเข้าไปครับตายให้มึง ตายเถอะมึง มันได้ปีกค้างคาวนี่ผมไม่รู้เลยนะครับเนี่ยมันเอาได้ไง มันให้มาก็จริงนะครับแต่ไม่เห็นมันจะเอาให้เลยนะครับ ผมไปดูในตัวมันก็ไม่มีนะครับ ผมนี่เจ็บใจหนักนะครับไม่จบนะเนี่ยเราเนี่ย ไม่จบกับ แน่นอนครับเริ่มแรกถ้าเป็นจุดสีแดงๆนี่ไม่ต้องถามนะว่าคืออะไร เมื่อกี้จุดแดงๆนี่ไม่ต้องถามนะว่าคืออะไร จุดสีแดงๆนี่ก็คือพวกมันนะครับแล้วก็เดินแล้วก็เดินไป ผมรู้นะครับว่าการเดินนี่จะช่วยลดให้มันมองไม่เห็นเราเพราะอะไรครับแต่ทางที่ดีก็เดินเลี่ยงไว้ โอ้สิสัตว์ให้กูไป เสร็จแม่เสร็จแม่จริงๆ ต่อไปทำใจเจ้าขันหอระยะจัดการตัวนี้กันหรอ ระยำไม่จำฝังใจใส่โลงหินฝังดินเอาไว้ รักกันไม่รัก อยากจะตอบ ร่างวัน ไปช่วยเพื่อนมันครับ ในฐานะ นักแสดงหน้าเฮียทุกคน ผมจะช่วยเจ้าเออวิ่งเข้าไปชนมัน กูเตือนเลยนะ มาถึงกูก็โดดเลยนะมึงไอ้ซ่า บีบีทุกการบี บอกลำปางนะใจเจ้าขานฝ่าระยำ ให้จำ ถึงใจ เยี่ยว อย่าว่าซ้ำมันเยี่ยวเยี่ยว คลิปนี้ผมว่ามันอาจจะมีหลายคลิปนะเพราะ โอ้โหอัดได้แค่สองนาทีกว่านะครับแต่ครั้งนี้ไม่รู้มันได้สามนาทีสองนาทีกว่าๆแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ไม่รู้สินะเพราะ F S H O U นี้ก็ ซูเปล่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นซูแล้ว ผมลองเข้าไปดูแล้วแต่เครื่องผมมันทำทำไม่ได้ทำไมไม่รู้นะครับ ถ้าทำได้นี่ผมอัด นี่ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับผมอัดสิบกว่านาที แล้วค่อย